อ่ะ อันดับแรกทีเนี้ย คุณครูให้นักเรียนกำหนดรูปร่างขึ้นมาก่อนนะครับ โดยการวาดรูปร่างด้วยดินสอ ในส่วนของรูปร่างวันเนี้ยครูอยากจะให้นักเรียนวาดตัวละครแทนตัวเองมาหนึ่งตัวนะครับ จะให้เป็นตัวละครที่เป็นสัตว์ อ่า ได้ละ ตัวละครของครูคิมหนึ่งตัว นะครับ ในส่วนของตัวละครวันนี้ครูไม่กำหนดนะครับ ว่าจะเป็นในส่วนของเป็นภาพมนุษย์ หรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆก็ได้ ขอรูปร่างใหญ่ๆนะครับ วันนี้ ให้มีตัวละครของเราหนึ่งตัวละครนะครับ ให้นักเรียนทำการ ว่าไงครับ
วาดเป็นรถอะไรได้หรือเปล่าครับ
ได้ครับ โอเค เรามาต่อกันนะครับ นอกจากเราได้ในส่วนของตัวละครที่เราต้องการแล้ว ต่อมาก็คือสถานที่ของตัวละครนะครับ อาจจะเป็นสถานที่หน้าบ้านนะครับ หรือในสวนต่างๆก็ได้ ของคุณครูจะวาดเป็นลักษณะของ สวนสาธารณะนะครับ คุณครูก็วาดเป็นต้นไม้นะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามา อ่า เสร็จละ โอเค ก็จะมีหนึ่งในส่วน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้จะเป็นเทคนิคระบายสีคือการแต้มหรือว่าจุดด้วยพู่กัน นะครับ เริ่มจากในส่วนของต้นไม้ก่อน ย้ำนะครับนักเรียนว่าวันนี้คุณครูจะใช้เทคนิคจุดหรือแต้ม ทำการจุดทำการแต้มไปเลย เห็นไหมครับ คุณครูจะจุดไปเรื่อยๆลูก สังเกตนะครับ คุณครูจะไม่ได้ระบายไปมานะ วันนี้จะจุดอย่างเดียว ฉะนั้นภาพนี้จะจุดทั้งภาพ แต่ให้มีเขียวเข้มเขียวอ่อนผสมกันไปด้วย นะครับ นอกจากเขียวเข้มแล้วก็เขียวอ่อนแล้ว
ที่รับบาดเจ็บมา
นะครับ
พอแล้วพอแล้ว นี่ครับครูครับ
คุณครูยังเพิ่มในส่วนของสีเหลืองเข้าไปนะครับ เหมือนเราเป็นการไล่น้ำหนักสี แต่เราไล่น้ำหนักด้วยการแต้ม เห็นไหมครับ ในส่วนของต้นไม้คุณครูมีเขียวเข้ม เขียวอ่อน แล้วก็สีเหลือง คุณครูก็ระบายน้ำตาลต่อเลย จุดติดติดกันก็ได้นะครับ จะจุดติดติดกันก็ได้ โอเค เห็นไหมฮะ ต้นไม้ของครูคิมเสร็จแล้วหนึ่งต้น ที่เหลือลูกต้องใส่สถานที่นะครับ ลองกำหนดว่าว่าตัวละครของเราเนี่ยจะให้อยู่สถานที่ไหน ฉะนั้นลองวาดมาเลยฮะ นี้ใช่ไหมครับ จะมีในส่วนของตัวละครของเรา แล้วก็สถานที่ที่อยู่รอบๆนะครับ ว่าจะเป็นต้นไม้คุณครูก็ใช้เป็นสีเขียวเข้มเขียวอ่อน แล้วก็สีเหลืองนะครับ ส่วนพุ่มไม้คุณครูก็จะใช้เป็นสีเหลืองกับสีชมพู นะครับ ส่วนพื้นข้างหน้าจะเป็นพื้นหญ้านะครับ ก็มีการไล่เขียวเข้มไล่เขียวอ่อน ทั้งภาพคุณครูใช้เป็นเทคนิคแต้มนะครับ หรือจุดด้วยพู่กันนั่นเอง นะ แล้วก็เหลือในส่วนของพื้นหลัง พื้นหลังเนี่ยเราอาจจะต้องแต้มด้วยสีที่อ่อนๆนะครับ ถ้าสีฟ้าเราก็ต้องให้เป็นสีฟ้าอ่อนไปเลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยตัวเสื้อกับตัวพุ่มไม้เนี่ยสีมันเริ่มกลืนกันแล้ว ฉะนั้น เราจะทำการแต้มสีดำ เพื่อเป็นการตัดเส้นนะครับ ให้วัตถุมันแยกกัน